สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่จะทำเมนูอร่อยอีกแล้วนะคะ พริกหยวกยัดไส้นั่นเอง แต่ไม่มีพริกหยวกก็ใช้พริกอิตาเลียนไปก่อนนะคะ เป็นพริกหวานนะ มันไม่มีความเผ็ดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดัดแปลงสูตรหมูสับเอาก็แล้วกันเนาะ เมนูนี้อยากทำมานานแล้ว แต่ว่ารอพริกนั่นเอง หน้าหนาวนะคะ มันจะไม่มีพริกแบบนี้ขายเลย จะมีออกมาขายประมาณกลางหน้าร้อนปลายหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นล้างพริกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ สะเด็ดน้ำแห้งสักหน่อยเนาะ นี่พักเอาไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ล้างพริกเสร็จแล้วเราก็จะมาหมักหมูสับกันนะคะ พริกไทย แล้วก็รากผักชีกระเทียม พริกขี้หนูนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำมันหอย ไข่ คลุกเข้ากันแล้วนะคะ ก็หมักเอาไว้นะคะ มาแกะพริกกัน มีผู้ช่วยนะคะ นี่ต้องใช้มีดอันนี้ มีดแกะสลัก มาแม่จะบอกวิธีแกะนะ ก่อนอื่นลูกวางพริกก่อน ให้ได้ตำแหน่งที่แบบว่ามันจะวางบนที่ย่างได้ เห็นไหม
อันนี้ย่างเหรอ
ใช่ เอาจุกไว้ไหม สวยดี
ไม่
มันจะได้ดูเป็นพริกไง
ดึงไหม
ตัดดีลูก ตัดอย่างนี้เนี่ยนี่ไง
นั่นแหละ
ถ้าจะเอาออกอะตัดอย่างนี้ใช่ป่ะ นี่ ตัดให้ชิดเลยนะ แบบนี้เนี่ย
อ๋อ
แม่ว่าเอาจุกไว้มันดูเป็นพริกมากกว่านะ เอาออกมันดูไม่ค่อยเป็นพริกอะ เนี่ย แล้วลูกก็วางมันใช่ไหม พอวางเสร็จแล้วก็กรีดข้างบน ดู กรีดข้างบนแบบเนี้ย
อ้อย
กรีดข้างบน เพื่อเอาเมล็ด เอาไส้มันออก
แค่ผ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ วางให้ได้ก่อนนะว่าวางถูกหรือยัง
อันนี้ไงนี่ไงวาง
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปย่างในเตาอบ
หัวยันหางเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ย พริกในความจริงมันต้องเหี่ยวกว่านี้หน่อยเนาะ
เฮ้ยดีแล้ว
เฮ้ย แหวกนี้นิดนึง เดี๋ยวแกะออกไม่ได้ แหวกนิดนึง
อืม
โอ้ หาทำเนาะ <laughs> กระจาย นี่ได้แล้วหนึ่งค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ชามนี้ไว้นะ แม่ไม่ค่อยอยากแกะไอ้นี่ออกเลยว่ะ จุกอะ มันดูไม่ค่อยเป็นพริกเลยอะ เฮ้ยทำอันนี้หลุดจะแล้ว ยังไม่ขาด ได้อีกหนึ่งเงี้ยว ดูดิ อุ้ยลูกทำขาดอ่ะ นี่แหวกนิดเดียวเสร็จแล้วใช่ไหมก็เอามีดเข้าไปแซะตรงขั้วมันนี่ตรงนี้ แซะตรงขั้วเสร็จแล้วเราก็
นี่
ดึงออก
นี่อันนี้ช่วยก็ได้
เฮ้ยมันปลิ้นออกมามันต้องมีปิดเดี๋ยวเนี่ยมันเป็นรูอย่างเงี้ยเดี๋ยวหมูมันก็ทะลักออกเนี่ยมันต้องปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมดูดิ
เอา เอาเหรอ
เนี่ยมันต้องมีที่ปิดด้วยดี
โอ้ไม่ทะลักหรอก
เออทำไปเถอะ ทำไปนะเดี๋ยวแม่จะไป อบไอ้นี่ ไอ้อะไรนะ ลืมชื่อแล้ว นี่คือแป้งพายนะคะ ที่เรียกว่าพับ เพสทรีหรือเปล่านะกุ๊กไก่จำชื่อไม่แม่นเดี๋ยวเขียนไว้ให้นะคะที่กุ๊กไก่ทำกินประจำนั่นเองแต่เมื่อก่อนน่ะคือจะใส่ไส้ มะเขือเทศสดและมอสซาเรลล่าแล้วก็พับใช่ไหม แต่ไม่ทำอีกแล้วแบบนั้นนะคะ วิธีนี้เป็นไอเดียของพี่มิกคือทำเหมือน เราทำเค้กเค็มเลย ใส่ถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็มี มะเขือเทศสด หั่นนะคะใช้พันธุ์อะไรก็ได้แล้วก็บีบคั้นน้ำออกให้หมดแล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีสหั่นนะคะเตรียมเอาไว้ ทำง่ายมากๆแล้วส่วนผสมก็น้อยด้วยนะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะแป้งเนี่ยมันมีไม่เยอะหรอก โรยเกลือหน่อย มอสซาเรลล่าชีส เรียงลงไป อุ๊ยเมนูนี้นะชาวอิตาเลียน ชอบมากๆนะคะ เสียงโทรศัพท์พี่มิกนี่ไหม เสร็จแล้วเอาเข้าเตาอบเปิดไฟ180 องศาเซลเซียสนะคะไม่ต้องวอร์มเตาอบเลยเวลากี่นาทีจำไม่ได้ต้องดูนะคะว่ามันเหลืองสวยทั่วกันหรือยังแค่นั้นเป็นอันใช้ได้นะคะง่ายสุดๆ
สวัสดีครับ Oh, ho avuto una buona idea a fare questo peperone ripieno.
อยากกินแล้วใช่ไหม
Sono buoni.
คราวนี้จะมายัดไส้พริก ซึ่งเป็นงานที่ ไม่น่าจะง่ายเลย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ โหนี่แบบทำไส้ล้นหลามมากเลยอะ ดูป๊าป๊าแกลินไวน์รอแล้ว <laughs> ไม่เสร็จเลยอะ โอเคไหมลูกได้ไหม
โอเค
ได้อยู่เนาะ
อืม โอไปหาถุงอะไรอยู่ได้
<laughs> บอกคุณผู้ชมก็ทำไมเล่า โดนดุเลยอะลูกดุเลย
ไม่ดู
อย่าหาทำ
ไม่ก็ไม่จะเอาหนูเห็นแม่ถือถุง
ฉันไม่ได้เอาของเธอแค่แบบไปหยิบดูหัวมันเท่านั้นเองไอหัวบีบ
ไม่ใช้ได้แต่น้ำสำหรับขนมหวานนี้
นางห่วงมากเลยนะ <laughs> นางซื้อของนางมาเพื่อไว้ทำขนมไอหัวบีบแล้วก็เป็นถุงๆอ่ะ เฮ้ยลูกจะทำเค้กช็อกโกแลตด้วยไหมหรอ
ใช่
เตรียมเลยเปิดเตาอบแล้วเนี่ย ได้เยอะเลยอ่ะ น่ากินมาก ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าอ่ะมองดูมันน่ากิน ทำครั้งแรกแถมย่างในเตาอบอีกอะเนาะ ก็น่าจะอร่อยแหละใช่ไหมลูก
ใช่
วัตถุดิบมันอร่อย ต่อให้มันออกมาขี้เหร่รสชาติมันก็ ต้องอร่อย
È buono.
อร่อยหรือว่า
อารุ
ครีแตก
ไม่แตกหรอก
สะอาดอยู่
In Thailandia c'era, si faceva, visto, col gambo, li prendevi,
แล้วก็
gnam! Io assaggio.
ใจเย็นใจเย็นให้ละ เป็นไงมั่ง
Mm,
เฮ้ยมันอร่อยไหม
buonissimo.
นี่ชิมคนแรกเลยนะเนี่ย
Anche come sale tutto.
จูสโต
Mm, buono. Poi tu ci hai messo anche il piccantino dentro.
ใช่ไหมมา troppo piccante
Eh, no, che troppo.
เสร็จแล้วล่ะทุกคนย่างในเตาอบก็โอเคนะคะนี่ เอาออกมา ลูกหนึ่งเพื่อชิมแล้วก็เพื่อดูว่าหมูข้างในมันสุกไหม
Sono buoni,
ต้องชิม
ma buoni buoni. Buoni. Meglio sentire a lei.
Babbo, c'è da fare.
È un bocconcino, una forchetta, eh.
ให้ลูกชิม
Ma che ci vuole, eh?
ให้ ลูก
Ma se no cade. Grazie.
อร่อย
Te l'avevo preso io, quel benino c'era tutto insieme. <laughs>
เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
เห็นไหม อุ้ยให้ดูใกล้ๆทุกคนน่ากินมากเลยถึงแม้ไม่ใช่พริกหยวกแบบบ้านเรานะคะ แต่ว่าใส่พริกขี้หนูตำเพิ่มลงไปกับสามเกลอเนาะ อร่อยมาก แล้วใช้เวลาย่างแป๊บเดียวเอง Non più di 20 minuti mi sembra
Sì, una ventina di minuti circa.
ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองนะคะกุ๊กไก่ใช้ไฟแรง 240 องศาเซลเซียสนะคะ ในการย่างในเตาอบ
อร่อย อร่อยมาก
คนนี้อยากกินเต็มที่แล้วเนี่ย ไปที่รัก
Eh?
เปียโต เจ้าพาย มะเขือเทศกับชีสอันนี้นะคะ ถ้าจะกินให้อร่อยนะ ต้องปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ มันจะอร่อยมาก เราไม่ว่างนะเมื่อเช้าออกไปข้างนอก ความจริงจะต้องทำแต่เช้านะ ถ้ากินมื้อกลางวัน ถ้ากินมื้อเย็นต้องทำกลางวันนะคะ เพราะว่า ต้องให้เซ็ตตัว ตอนนี้ก็คือมันจะ มีน้ำแน่เลย ตัดยังไงอย่างนี้ก็ได้นี่ จับดูนะคะ มันคือมันเละอะ ต้องให้มันแห้งนะคะ แห้งเซ็ตตัวจะอร่อยมาก กินไปเถอะ นี่มันก็จะแบบยังเละอยู่แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมถ้าเกิดมันเย็นแล้วมันเซ็ตตัวคือมันจะติดกันหมดแล้วก็อร่อยมาก อันนี้ที่เป็นขอบๆนะคะ มันเซ็ตตัวดีมากเลยนี่ เวลาเซ็ตตัวแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
Mm.
เป็นอะไรเนี่ย
อร่อย อร่อย
ครีแตก
ความบันเทิงเลย เข้าปาก
ตรงใจของร่างกาย
เฮ้ยนี่มันคือ น้ำหมูไข่
Mm.
เป็นไงบ้างคะนักรีวิวอาหาร
È buono.
กินไม่พูดไม่จาเลยนะคะ
Mm.
อันนี้เป็นไงบ้างที่รักอร่อยไหม
Buono. Sì, questa è sempre buona, si conosce.
อร่อย รสชาติมันถึงใจมากเลย
Mm.
นี่ต้องกินแบบนี้ที่รักดูดิ นี่ น้ำหอมมากเลยข้างในอ่ะ หยดใส่มือเลยอ่ะ
มาแล้วเชียว
นี่แหละคือแม่ของเธอ เอาของอร่อย จะเช็ดให้เสียไปเปล่าๆทำไม
เรื่องสอกเลยเหรอ
ไม่ถึงแค่ข้อมือเอง อ๋อ เมนูนี้ต้องทำซ้ำอีกจริงเนาะ
อ่า
ชิ้นนี้นะคะมันเย็นก่อนเพราะมันอยู่ตรงขอบ เวลาเย็นแล้วมันก็จะเซ็ตตัวแบบนี้ มันจะไม่แยกชั้นออกจากกันนะคะ อันนี้ก็อร่อย เดี๋ยวกินเสร็จไปดูเค้กของลูก สูตรนี้ทำเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
มีแค่ไข่กับช็อกโกแลต น้ำตาล เนย
ใช่
เท่านั้นเอง ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เฮ้ยมันสวยมากเลยอะ ลูก
Bellina, eh?
อืม
Ma questa non te l'avevo mai fatta.
No no è nuova ricetta che ho trovato lì.
È nuova. Ah, non lasciala stare, va,
ว้า
ใช่ไหม
mettici.
เฮ้ยมันคือพุดดิ้งมันนุ่ม è morbida
มันดื้อดื้อ
Dio buono.
molto morbida.
เฮ้ยพนแฟบแล้วอะมันเตี้ยมากเลย แต่มันโคตรอร่อยอะ
อร่อยเหรอ
ความจริงในสูตรเขาต้องทำซอสช็อกโกแลตราดใช่ไหม
Oh, aveva detto non aveva più
ไม่
ไม่ต้องเลย
fame la
มันแค่ผสม
อะ
mamma.
สูตรเฉย
ดูสิ ดูดิ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห
ๆอืม
ว้าว เก่งมากลูกแม่ หวานเนี่ยทำขนมเก่งมากเลย
Sì, è più brava di tutti.
ป้าฟัง ภาษาไทยเข้าใจ
Di me di sicuro, ma anche di te.
ใช่ เก่งกว่าแม่อีก กูแค่เป็นคนทำขนมไม่เก่งเลยนะ แม่ชิ้นที่สองแล้วเนี่ย
ไม่ลองราดช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ชอบ วันนี้พอละ ไม่มีแป้งเลยเนี่ย
ราสเบอร์รี่บับ
อ๋อหวานทำซอสช็อกโกแลตแล้วเหรอ
อืม
ไม่อร่อยแล้ว
Oh, buona e buona anche senza, secondo me, questa cioccolata.
ไม่มีแป้งแม้แต่นิดเดียวอ่ะไม่แค่ไข่กับช็อกโกแลต ไข่มันเป็นตัวเซตนะเนาะ
Vabbè, è buona. È da
Si scioglie.
Oh, è da golosi.
Si scioglie nella bocca.
E con la cioccolata sopra ancora più da golo che golosi. Ti scioglie in bocca perché è morbidissima. E poi non è asciutta, è rimasta umida, è buona.
เอออร่อย
È
อร่อยไหม
morbidissima.